พี่น้องโอ้ย อืม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับวันนี้ก็พ่อแหละครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับอ้าวเรียบร้อยพี่น้องตำไส้ตันนะแม่เนาะโอ้ยนัวดีขนาดพี่น้องเด้อตำไส้ตันน้ำปลาร้าข้นๆเลยว่าซั่นนะคุณนะเด้อปู๊ยคุณนะพี่น้องตำใส่ผักกระถินเด้เม็ดกระถินโรยผักเม็ดกระถินพี่น้องแล้วก็มีเอาแม่สดเลยแม่กินเลยนี่
แม่น เอาเนาะสดเนาะ มามาพี่น้องกินน้ำกัน
ผัก กรอบๆหลายเลยมื้อนี้แก้มผักกรอบๆอืม
ว้าย น้ำลายเฮีย ลองมาก่อน
ลายเฮียยายหลอดด้วยสัก ไหนฝีมือเจ้าของ
จุดยอดคือใบอ่อนพี่น้อง
<laughs>
โอ้โหว่ามันสิแซ่บขึ้นจังซี่เอาอีกก่อน
อืม
มามาพี่น้องกินน้ำกัน
เสียบของแท้พี่น้อง บ่ได้กิน
ว้าย
บ่ได้กินนนแล้วแม่เนาะ
เผ็ดเผ็ดพอดีเนาะ
อืม อืมยำกรุบๆเลยพี่น้องบ่เลย
อืม
นั่งอยู่พ่วงหนึ่งนั่นนั่นหั่นไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ยายคือตำเผ็ดแต่บ่เนาะ
เผ็ดไง
มีข้าวเหนียวพร้อมบ่เนี่ย
นี่ข้าวเหนียวเลย
มีข้าวเหนียวพร้อมพี่น้อง จังบ่แสบท้องเพิ่นว่าใหญ่หล่อน เบิ่งๆมันคนนี้จะค้ำกันซะนะ
นี่ข้าวเหนียวจ้ะยังไม่แสบท้อง
อืมแม่ความเจ้า แม่ความอยู่
อืม
อืมสดเลยไหมนะ อืม
ตำไส้ตันพี่น้อง เป็นเทื่อแรกเนาะ
อืมแบบนี้
เคยใจจำอัน
แม่บ่เคยกินเลยไส้ตันเนาะตำเนาะ มีแต่เอามาเอามาจุมันบ่
แม่
อืม เอามาซอยจุ อืมไส้ตัน หัวขาวกันนะ
แซ่บเลยพี่น้อง
อืมครับอืม
สุดยอดคือใบอ่อนเลย
อืม อืมมาบลา ต้มไม่เปื่อยไปหน่อย นี่ยำไงมั้ง
ปั้นหัวใจใจเนาะ
อืม มันไม่ปลาหมึกพี่น้องยำกรุบๆเลย อืมบรรยากาศดีหน่อย มันนี่แดดออกมาเลย
ผมงามงามเนาะ
แดดร้อน
ผมงามงามพี่น้อง บรรยากาศกับเขาเขียวๆอ่อนๆ
ข้างหน้า โอ้โห
เข้าใจก่อน
อืมให้เขาน้ำใหญ่ พี่น้องโอ้ย อืม อืม เอามาตำอีกก็แซ่บเออ
อืม
กินแบบเบาๆเลยหิวข้าว มันแซ่บไปหน่อย ลองเอามาตำนะครับเด้อ ตำใส่ตันโอ้ยแซ่บ
ว่าบ่ได้แล้วมันเต็มปาก
เนาะแซ่บเด้อ อืม ยำกรุบๆเลย อืม พูดอะไรเหรอ เป็นยังง้อเลยเขาน่ะ
เอา เอาแล้วมาหน้าเรา
อืม
เจอเออแล้วกินเขาแล้ว
อืม ยำกรุบๆเลย
<coughs> บอกว่าได้มันเต็มปาก
อืม อืมมาตำของแสบพี่น้องเลย เนาะ
อืม
อืม
อืมน้ำขาดประปาดเลย
ไม่ได้กินเถื่อ อืม
เขาไม่เอง
ใส่เขาน้ำมัน <coughs> ได้ผ้าเอาเขาน้ำ <coughs> อืมเผ็ดดีไหมเนาะ เผ็ดดีไหมสวงเลย
ลมบ่แห้งไว้ยามเที่ยง
อืม
ดนๆยังมาเฮงน่าแจกน่าแจก
อืม
อ้าวนั่งนี่ก็ได้
นี่ได้มาสดน้ำน้ำ เนาะ
มา
อืมน้ำปุดๆเลย
ไม่ได้ใส่สิกินเบิดบ่
หึ
ไม่ได้ใส่สิกินเบิดบ่
อืม หลายอยู่ไหม หลายอยู่ อืมแซ่บเลยมั้ง
อืม ถ้าขันจ้องตัวนี้แก
โอเค ได้
ว่าจะใส่พวกพวกเอา เรื่องหัวจักแต่แก้ไปแล้ว
อืม ไม่ได้กินอยู่เนี่ยมึงมันคือแก่ฮะ
ไม่ใช่จวดจวดวะ จวดบ่ได้เลย
กินหลายอย่าง แบบ กินไปมาเริ่มเผ็ดแล้วมั้ย พี่น้องถามว่าก็กินเก่งไหนมาสั่นได้ กินบ่เผ็ดว่าสั่น เผ็ดด้วยกันพี่น้อง แต่ว่ายายมันเคยกินเผ็ดนะ
อยู่ได้บ่คือตอนกระเพาะเป็นไหม
เราบอกคือตอนเป็นหนุ่มนี่เนาะ
อืม มาจากมาจาก
อืม นี่กระเทียมพ่น นี่กระเทียมพ่นนี่พี่น้อง อืม เข้ากันเลย ยำกรุบกรุบดีเลย
กินไปกินมาอิ่มหมดเลย
อิ่มเพื่อน
อยู่ใช่ไหน
มันเบิดอ่ะ ปกติมันเบิดเนาะ
วิตามิน บี เอ บี เอ นี่บ่ได้ค่อยกิน
เอ บี เอ บ่
เอ บี หรือ E B A A B
วิตามิน เอ วิตามิน ซี
อ่า
วิตามิน บี
ฮะว่าสิยำบ่ได้ได้อยู่บ่
อืม อิ่ม
อืม เกือบเบิดพี่น้อง
อืมผักเนาะ ว่าแต่เบิดเบิดเบิดแล้วนะ นี่ต้องพริกกันไหม อืม รสทำไหน
เฮ้ยจะว่าโอ้แซ่บครับ กินน้ำก่อน
อืมพี่น้อง แซ่บของเนี่ยนะครับเด้อ ยำกรุบกรุบนี่ฮะ ไส้ตัน
โอ้ขาดปวดปวดเว้ย
เนาะ
อืม
ยำง่ายป่ะ
ยำง่ายอยู่
อืม นะบอกพี่น้องไหม
จักกี่บ่สิยำบ่ได้
เบิดล่ะ ยิ้มล่ะ
โอ้เสร็จตลอดพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลี แซ่บของแท้เลย อะ
อ่ะเอาเอาละ
<laughs>
เอาบอกพี่น้องแล้วเจ้า
คลิปนี้เอาเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมเด้อจังใดก็ได้ กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกด ยังกดกดสับตะไคร้ กดไลค์กดแชร์พี่น้อง ไผได้เบิ่งคลิปนี้ก็ ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ตามความคิดความปรารถนา ให้รักษาสุขภาพได้ดีเพราะว่าอากาศตอนนี้มันก็เปลี่ยนกับแปลงแน่ ให้โชคให้ลาภให้ร่ำให้รวย อ่ะเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
เอาครับคลิปนี้เอาซ้ำไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ